สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญจนาภูคองหินนะคะ อยู่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ แปลงนี้มีพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของนาข้าวของเราที่พบกับปัญหาก็คือเป็นปัญหาโรคใบไหม้ หนอนลงใบ แล้วก็แมลงกัดกินต้นกอนะคะ ปัญหาก็คือมันต้นข้าวของเราไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ใบเหลือง ก่อนใช้ต้นข้าวของเราจะเหลือง ใบไหม้ แล้วก็จะแห้งตาย ตอนนี้ต้นข้าวของเรากลับมามีสภาพที่ดีขึ้น เขียว แตกใบดี แตกยอดดี แล้วก็แตกกอขึ้นดีค่ะ ก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ นาข้าวของเราเหลือง จนคิดว่าจะไม่ได้จะไม่ได้ข้าวในหน้านาปีนี้แล้ว แต่ตอนนี้คิดว่าจะได้ข้าวเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์โฟร์ซอยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ